ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะ ตอนโอ้โห โนมึงโกรธใครมา
แท้
เจ้าก็เบิ่งให้มันสั่น
โกรธใครมา
โอ้
กระจับดึงไว้ให้เล่าในตี ห่างเฮ้ย
ไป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 
มึงก็ยังปล่อยมันแรงกับขึ้นอยู่
เฮ็ดเอาไปเฮ็ดเอาไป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 เฮ็ดเอาก็ได้หรอกไม่ต้องว่าหรอกเฮ็ดเอาเลยไปเลยไปเลยเฮ็ดเอาว้าปล่อยเถอะไปอ้างไว้มันสิล้วน
เล็งใส่หน้าผากอยู่บ่ถึง
นะครับผม อันนี้ก็นะครับพี่ชัยก็จะจำไฟนะครับผมเนาะ
เดี๋ยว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  ไม่อย่าฟ้อง
ตอนนี้สามกล่องอยู่นี่ก็มีของลุงพลของพี่แอน แล้วก็ของชิดสุดหล่อนะครับอยู่ตรงนี้
บ่
เออรหัสรหัสเราก็รู้เรียบร้อยปิดไว้เป็นความลับนะพี่นะถ้าความลับผมเปิดเผยเมื่อไหร่นะ
พี่พี่เอาเอ็มร้อยจะขวดวะครับ
มันจะเสียวหลายหลายเลย
เจ้าจะเสียวหลายหลายคอยเปิดเผยความลับเจ้าเด้
ว้าย
คอยเปิดเผยความลับเจ้าเด้
เกม อย่าเนี่ยพี่
เกมได้เจ้าเกมเด้
ความลับผมเปิดเปิดอะไรนะครับ
เออเจ้าสิเกมเด้ เจ้าเกมเด้
เจ้าเก็บของผมดีแล้วมันบ่ ผมเก็บไว้ดีๆยังดีนะอย่าไปเปิดด้วยครับเด้อ
พี่พี่ครับพี่ครับเบิ่งนะพี่นะ
เว้ยบ่ได้ผิดกฎหมายดิ
อะไรพี่ชัยเขาติดให้ลุงจิมมี่แล้วเหรอ
ติดแล้วครับเพิ่นใส่แล้ว
ติดแล้ว เพื่อนใส่แล้วแล้วครับผม นะครับเบานุนะครับอันนี้
เฮ้ยหนูเป็นอย่างห้องโมแดงขึ้นมาอยู่นี่วะ
คือของผมตรงนี้นะครับผมคู่กันคู่สายกับของเบานุนะครับผมนะร่วมหุ้นกันนะครับผมเนาะ
นี่ไหม ลูกพี่จะเอาสายสีน้ำเงินอยู่ตีนเจ้าไม่ค่อยนะเดี๋ยวไปให้เพิ่นนะเพิ่นจะไล่เจ้าหนี
ผม ย้าย ย้ายกลับบ้านเมื่อไหร่ก็
เอาไม่เส้นหนึ่งสีเทา
ย้ายย้ายเข้าบ้าน ย้ายกลับบ้านเมื่อไหร่ก็เอาอีกบ่ห่วยเขาเริ่มบรรยายอยู่นะ
เปล่าลงไปใส่ยังนี่
สิสิย้ายเข้าบ้านย้ำใดกับพุ่นละหนูคอยสิถอนทุนเอ้ยถอนหุ้น
เจ้าสิติดไหม
โอ้ถอนทุนบ่
อืม ถอนหุ้นถอนหุ้น
เอาเงินข่อยขึ้นว่าถอนทุน
เอ้ยตีถอนหุ้นถอนหุ้นถอนทุนถอนทุนมันเสียเงินขึ้น
อ๋อถอนทุนถอนถอนทุนเหรอ
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้รักใส่ของพ่อใหญ่พ่นอยู่ของของเฮา ของเฮาของเฮามันบ่อันท่านใดๆเนาะหนูเนาะเออ
ใส่เบิดลำเลย เบิ่งน้ำเพิ่นละละหันน่ะ
ขอเปิดเบิ่งน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
เสื่อมตัวมันเบิดลันเลย
เออ วันนี้โทรศัพท์ก็สิใช้ได้ทุกเครื่องบาทนี่ ถ่ายคลิปนี้ลงคลิปนั่นนะโอ
โอ้ยมันจะมีอย่างนี้ดึง
้โอ้เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วหนู เพิ่นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หนูเพิ่นมาแล้ว
ยังมา ยังมา
ลุงมา
ลุง
เจ้าเห็นอย่างนี้เจอคือยัน
บ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยัง
เห็นหยังเพิ่นยางมาเจ้าคือยัน
โอ้สิบอกเพิ่นว่าผมติดของผมแล้วเด้อลุง
แอดทิปนี่เลสไนด้วยครับ
ลุงครับของผมผมติดของผมหมดเด้อครับลุง ผมติดของผมหมดเด้อครับ
เออเอาแล้วแต่ครับ
ครับ
รหัสนะครับ
ฮะ อ่ารหัสอีหยังก่อนพี่อีหยังก่อน
นี่ค่ะ เอฟ ซี เรามาดูนะคะกล่องสัญญาณนะคะ เอฟ ซี
ลุงตีไว้ด้วยครับแปดนาทีต้องลงมาเกินยี่สิบเมตร
หนูอย่ามึงอย่ามีพิรุธหนู
บ่มี
นี่นะคะกล่องสัญญาณกล่องสัญญาณ
หนูอย่ามีพิรุธ
เอฟ ซี
เออ
นี่นะคะ
ลุงลองโหลดบ้างนะครับว่าแปดนาทีฮอตถ้าเกินยี่สิบเมตรโหลดครับผิดปกติ
ของแต่ละคนนะคะนี่
ต้องอัดสัญญาณใหม่ให้มันเป็นหนึ่งพันเท่าไหร่พันสองคูณพันสองบอก
ดีใจกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะเอฟ ซี
พันสองคูณพันสอง
พันสองคูณพันสอง
ตรงนี้ก็จะมีของคุณลุงนะคะของแอดชีของแอดแอนนะคะ
บ่
นี่นะคะสามกล่อง
สี่ร้อยตัดสายลูกยางเรือไปเดี๋ยวเนาะ
เอ
โอ้
เขาจะร้อยตัดแล้ว เอฟ ซี เอ้ย
โหลดตัดสายเลยบ่
ดูนะ
ความคิดชั่วร้ายมาก
แอดชัย เขาจะร้อยตัดแล้ว
บ่ข่อยมีละข่อยมีรหัสของกองใดข่อยก็สิบ่ตัดกองนั่นน่ะนะ
บ่โอ
อืม
โอ้
อันไหนของสิปากแปร
อ๋อ
ฮะ
เนาะนี่เนาะ
แต่ว่าสามกล่องอยู่นี่รู้สึกว่าเขาสิมีเบิดเด้
อันนี้รายเดือนหรือไม่รายเดือนนี่
รายเดือน
รายเดือนตัดสายไปเลยครับรายเดือน
อันนี้ของลุงครับ
อ้าว
อันนี้เป็นเบอร์ข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับเวลาแจ้งสอบแจ้งเสีย
อ๋อครับผมอ๋อก็ดี
ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง
รหัสความมันน่ะทายไว้
รับผมครับ
อ้าวเห็นรหัสแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแอดชิดดูแล้วลุง
เนาะ สิทายไว้แล้ววะนะ
เห็นแล้ว
เบิ้งตรงไหนกันครับของลุงพลครับผมสิสอนเพิ่นเบิ้งครับ
เดี๋ยว แล้วสิบอกว่า ลุงลุงผมสิบอกว่า
มีการเปิดดูลักลักรหัส
ผมรักใส่ของเจ้าอยู่ตอนนี้
ว่าสารภาพแล้วบ่
<laughs> สารภาพไปก่อนเดี๋ยวเรารู้ที่หลังเอาสิให้
บ่น่าเลย
ผมรักใส่ของเจ้าอยู่ตอนนี้ <laughs> ของข่อยท่านได้ปล่อยสัญญาณอยู่
ยังมารหัสจอดอยู่นี่เขาบอกใส่
ของ
ลูกแกะออกเลยมันแกะกระดาษอะนะ
แอดใช่กะรัก แอดใช่กะรักใส่เด้อลุง
ได้ยัง
เอาเชื่อม
ใส่ wifi เจ้า
บัว
บ่าวนุกก็ใส่
เชื่อมของผมครับ
ใช้สัญญาณเรียบร้อย
เชื่อมไหวเนาะ
ฮะ
เชื่อมไหว
ไว้
ของเจ้าเหรอลุง
ผมไม่ได้เชื่อมของลุง
ไปหาเสื่อมของไอ้ที่
เสื้อของเจ้าเลย
ที่ดู
แต่ว่าหนูมาแบ่งเครื่องกับผมคนละเครื่อง
เราเปิดใช้สัญญาณเรียบร้อยแล้ว
ข่อยยังบ่เสื่อม
อ๋อพี่น้อง
ค่ะ
ไหนเมจิกพี่อยู่ไหน
ของใครบ้างนี่ของใครบ้างนี่
ของคุณลุงค่ะคุณลุงพลของเอสแอนของแอดชิด
ไม่จิก สร้างอะไรครับ
เอาลุงพลติดทำไม
ลุง
เอา
เจ้าพี่เด่นยังกัน
บ่ติดจังไดข่อยใส่ไปแล้วแหมของเพิ่นแหม
มีมีเมจิกบ่ครับ
บอกเลยเด้อ
บ่บอกข่อยจำบ่ได้แล้ว
ยิบจิ้มเลยครับเพิ่นสิลบ ลุงครับ
นี่ค่ะ
นี่นะ เอฟ ซี
ฉีกออกเลยครับ
เอาเป็นยังครับผมขีดออกก็ได้เพิ่มมันมี
ถ่ายรูปไว้แล้วก็ฉีกออกเลย
ใหญ่ปุดปุด
ไอ้โค้ดเพิ่นสิอ่านเรื่องโค้ด
อันนี้สุดแรงเลยใช่ไหม
สุดแรงเลยค่ะ
ไม่เกินห้าวิ
ผมผมไปของผมผมกับอาศัยเขาเจ้าคือกัน
ยี่สิบยี่สิบวิผมลองแล้ว
ยี่สิบวิ
ยี่สิบยี่สิบ
ไม่เกินยี่สิบวิถ้าแปดนาทีเลย
อืม
ถ้าถ่าย
อืม
อืม
ธรรมถ่าย เอช ดี นะเนี่ย เอช ดี นะครับไม่ธรรมดาเอช
อ่า
ดี
เอสดี
โอ้ลองทาย สี่เค เบิ่งดูเจ้าน่ะ
โฟร์
เออ
โอ้ก็สิประมาณนาทีหนึ่ง
เค บังดู
สี่ เค
บ่บ่เชื่อ
แต่ว่ามันประมวลผล
บัดบัดนี้สิถ่าย โฟร์ เค บัดนี้
บ่ มันมันโหลดเร็วอยู่แต่มันประมวลผลโดน
แบบเอาภาพอันเห็นฮอดหัว
แมน
ประมวลผลโดน
หัวสิวพุ่น
มือนั่นคอยใช้ wifi บ้านเจ้านะคอย
อืม
เกือบสองชั่วโมง
เอา
คลิปสิบกว่านาที
เฮ้ย
โอ้
อุปกรณ์ครีมคอยโอ้ยุโตะนู่นนู่น
เมียมาแล้ว
เพิ่นลบเพิ่นลบ
มามันเป็นราย
เด้อเด้อ
รหัสเพิ่นละเพิ่นเอา
เดือน
ฮะ
เมจิกลบเพิ่นละ
โอ้
เอาจะลบแล้วบ่ลุง
จ้างก็บ่ได้เห็นบ่ได้
แม่
เรียบร้อยเฮา
เก้าร้อยเลย
ยืนยังไงบ้านี่
เฮ็ดได้บัดนี้
ยืนยังไงบ้านี่
เอ้าอันนั้นกล่องเอฟชิดนี่
เจ้าเจ้าเจ้าสิเอารหัสของพี่อันบ่
เด้
บอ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 
ข้อยสิบอก
เอ๊
บอกเลยเด้อ
ก็ยืนแนมอยู่นี่อยู่นี่
จะบอกกันเด้
อ๋อ
ลุงทุกคนเบิ่งนี่แหม่
หยุด
ยศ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 
หยุดหยุด
ยศ
บ่ได้ จ่ายตังค์
เออ
บ่
อยากใส่ก็ต้องจ่ายตังค์
เออ
ดูครับ
เดือนละร้อยพ่อ
ดีใจ
บาทเจ้าเดือนละร้อยมาดิไป
เออ เดือนละร้อยกับพ่อ
เอาตัวใหญ่เบิ่เลยบ่ครับ
เอาตัวตัวน้อยก็ได้ครับใหญ่แต่ตัวหนา
ใหญ่ตัวแรกแล้วก็น้อย
อืมใหญ่ตัวไหนก็ตัวไหนก็ได้
เอาเอา
ภาษาอังกฤษสื่อภาษาอังกฤษ
เห็นแล้วพี่แอนผมมาดึงเข้า
เอาในร้าน
ตัวกันอีกแล้วนะ
มันเปลี่ยนอาหารเราตัวไหนไหม
เป็นพี่คะมันสามารถเปลี่ยน
เพิ่นสีกไปแล้ว
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ยังพลบหรือเปล่า
จี๊ดพวกเราเขาเขารู้แล้ว เขารู้แล้วเราเปลี่ยนของเราใหม่
บ่ลูกข่อยก็บ่เสื่อมต่อดอกข่อยก็มี
รหัสเป็นตัวหน่อยเบิดเลยครับ
เออเป็นตัวน้อยเบิด
ผมมีของมันอยู่นี่
โอเคครับ
เออ
มัน
อันนี้เฮาเปลี่ยนในอันเครื่องเฮาได้บ่
ของกันดอก
แมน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 
เพิ่นสิเชื่อมเพิ่นสิเชื่อมกับโทรศัพท์เครื่องไหนมัน
เดี๋ยว
มันต้องเปลี่ยนไอ้แล้วมันมันมันมี password ไอ้นี่มันนำเลยครับ
อ๋อ
มี password เราเตอร์
มีพอร์ตเราเตือน
ครับผม
อ๋อเวลาเขา
ต้องเปลี่ยนให้บ่
แม่นครับ
ต้องให้เปลี่ยนให้บ่อ๋อโอเค
เราก็ต้องโทรไปแล้วเขาเซ็นเตอร์
ไม่ถ้าเราเปลี่ยนรหัสใหม่เราก็ต้องโทรไปแจ้งเขาใช่ไหมคะ
ครับ
เราไปเปลี่ยนที่ทียูทีเลย
อ๋อเฮาไปเปลี่ยน
ญี่ปุ่นก็ได้
ไปเปลี่ยนที่เอ่อสำนักงาน
ตัวนี้มันต้องได้มาเปลี่ยนอยู่นี่ครับเพราะว่า
อ๋อเขาจะเอา
อุปกรณ์สองตัวครับผม
อ๋อเปลี่ยนอุปกรณ์ตัว
เขาจะต้องได้มาเฮ็ดให้
อืม
ก็เราแจ้งเปลี่ยนที่นู่นแล้วเขาก็มาทำ
อืมเพราะเพราะฉะนั้นจะต้องปิดของข่อยไว้เป็นความลับเด้ถ้าจะบ่อยากมาเปลี่ยนให้ข่อยดูอะ
ของผู้ใดนี่คือป้องกันครับเด็
ของข่อย
โอ้โหติ๊กออกเลยมันนี่แหม่
บ่เอาออกเด้อย่ามันเก่า
มันเก่า
เออ
ยานมันเก่า
ก็ออกเลยแหม่
นี่ดิอย่ามันเก่า
อย่ามันเก่าพลาสติกบ่เอาออก
มึงเอาออกเบิด
<laughs> บ่เอาไว้จังซั่นแหละบอกไว้แล้วบ่ให้ออก
แล้วออกด้วยนะผม
ได้ของเพิ่นมันสิเก่าแหม่
เป็นหยังนี่มันค่าอีหยัง
แน่เสียหายแล้วเจ้า
เออเสียหายใจเงินนะเจ้า
เกือบเหยียบ
เกือบเหยียบ
อุ้ยคือ
ของพี่ไส้เหยียบรถเหยียบรถ
บ่เหยียบแน่
เหยียบเลยแตกเลยนี่แหม่
ถ้าเจ้าเหยียบเนี่ยก่อนดิเฮ้ย
<laughs>
ก็ตัวนี้ก็
ลุงตอนนี้มีบาวโนกับแอดชัยเด้อเชื่อมต่อ wifi เจ้าอยู่เด้อ
มันได้หูรหัสลุงอยู่
ศาลานี่มุ้ยไผลงบ่
ก็เห็นแต่เจ้าถือกองลุง
ศาลานี่มุ้ยไผลง
แหมเนี่ยเราบ่เจ็บดอก
อ่ะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ